เทยกระเทยทั่วไปกระเทยมีอยู่ทั่วไปกระเทยมีอยู่ทั่วไปกันไปกันไงกระเทยอยู่ทั่วตัว มามวนกันหน้าเวทีว่าตั้งแต่มีหมอลำเข้าไป ตัวกันมามากมายได้
ทุกคนคะช่วงหัวช่วงฮามาแล้วค่ะ
ตัวกันมามากมายจักไปไปกระเบื้องเอาเด้อ กลุ่มหนึ่งกระเทยมาโกกกระเทยหัวโปกหาแอนทำไมกลุ่มสองกระเทยสันใหญ่หาไม่บ่ได้เกินมากระเทยผีกลุ่มสามกระเทยแสนสวยผมยาวเสียด้วยปากว่าชนีกลุ่มที่สี่เอิ้นกระเทยเถ่ากลุ่มที่สี่เอิ้นกระเทยเถ่าหาแต่ผู้บางอยู่ด้านหน้าเวที โอ้ยเด้เด้ไอ้เดือดเด้เด้ที่ผมเด้เด้เป็นเทพใหญ่บ่แม่นผู้ชายกระเทยล้วนแต่ส่วนลูกหลังอยู่หน้าละหมอลำเพลงไล่อยู่หน้าหมอลำเพลงไล่ซื้อเราเรียกผู้ชายมันเล่าดีอันชนีมาบนเดียวเขาบอกเดียวมามองแม่น้อยเขามักบ่น้อยไปคอยผู้ชายแต่ใส่ลายละพงใส่ละพงฟ้าแต่ใส่ลายละพงใส่ละพงฟ้าบ่เป็นตัวชั่วๆเป็นกระเทยเราแท้แท้ เป็นกระเทยเราแท้ ขอบคุณค่ะ ค่ะกระเทยละกันนี่ โอ้ ฮะ ห่วย โอ้ค่ะค่ะ โอ้จับจะมือเงินบ่ให้บ่พี่ ค่ะขอบคุณค่ะ อุ้ย ค่ะผมมาจับดูกระมูเทนิกระได สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องมันใจคีรีพี่น้องขอนแก่นทุกอูทุกคนนะคะ เอาขอเสียงคนมักมวนนะคะ อุ้ย มาหลายหายหลายขาดจังสี่แล้วน้องงานฟรีน่ะ โพดโพดจะเลือกเกิน เอาใครจะถูกหวยงวดต่อไปส่งเสียงหน่อยแล้ว ฝันเอานะคะ ฝันได้ตัวเล็กกระบอกหมอลำน้ำเนี่ย โอ้ อันพวกเจ้ากับพีชเพลงให้พวกคอยเรียนดีๆจะเพิ่งชั่วโมงแล้วเป็นอย่างพีช แต่ข่อยบอกอยู่นี่ก่อนก็ไม่รู้เรียกได้ว่าข่อยบอกอย่างนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงเจ้าของ ผู้ใดมาท่านในงานดิจิตอลขอเสียงนะคะ สมน้ำหนาเนี่ยบ่อยากเพาะบางน้ำมูหลาย หมูกับพระกระเทศแตกเพื่อนๆบัดคนจนบ่อยากจะไปเห็นน้ำหมู ฮะ บ่จน โอ้บ่จนแล้วเรียกบ่ได้เงินหมื่นน้ำหมูจังสัน บ่ว่าแต่พี่น้องแต่ว่าข่อยกับบ่ท่านใดคือกันได้เดี๋ยวนี้แม่ ข่อยเงินคักเงินแน่ รัฐบาลจะได้จะเฮ็ดจังสันเนาะ ตะกี้บัตรคนจนเนี่ยค่ะไปเอาของนี่ถือบัตรสวัสดิการไปรูดเอาแล้วก็แล้วซุมื้อนี้ได้สแกนฮอดใบหน้านะคะ สแกนใบหน้าพ่อได้ค่ะ เออเอามาระวังเจ้าก็ปล่อยพื้นจิตนากัน โอ๊ย เงินไหล ซุมื้อนี้ไม่ได้สแกนใบหน้าซื่อๆนะคะนี่ดิจิตอลล้อมหน้ามากขยันได้แก้ผ่าสแกนพร้อมผมได้ไปว่า เงินให้เงินขาดก็ยอมพี่ยอมน้องไปซื้อๆดอกค่ะพอดีว่าเมื่อนี้ผู้บ่าวเขานัดไว้ค่ะว่าสิพาไปเที่ยววัดซันเขาบอกว่าให้มาถ่าอยู่นี่ละจ้าก็ไปทางไหนผู้บ่าวก็ได้เพราะท่านได้เห็นมาอยู่สภาพเขาเพราะท่านได้มาไปเติมหนาก่อนด้วยค่ะคุณแม่ค่ะแล้วมันจะว่าสวยนะคะ เติมหนาก็จะเข้า ได้ แต่กูเปลี่ยนสภาก็ได้เดี๋ยวมาซ้ำบ่บู แอนหนาก่อน
ใส่เนาะมาหอดไปน้องผู้สาว นัดกันไว้อย่างดิบอย่างดีเท่านี้แม่นมาหอดสันไปเด้อเด้อ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งหาก็บ่ทันมาละบัดนี้ โอ้ย ย่างหาบ่กันนะบ่แม่นมันลืมนัดติเนาะบัดนี้เนาะ ว่ามันลืมนัดคักๆบาด ย่างหาจังได๋ก็บ่เห็นบาดเนี่ย โอ้ย สิบ่ได้ถามพี่น้องติเนาะพี่น้องมาหอดแต่เว้นพี่น้องครับเห็นผู้สาวผมบ่ครับ โอ้ เว้าฮอดก็งามอยู่ละแต่ว่าคันเว้าฮอดผู้สาวผมงามกว่านี้ครับ ผู้น้อยๆใจจอยหุ่นบางๆร่างเล็กๆเด้ผู้สาวผมนั่นน่ะ นัดกันไว้ก็บ่ทันเห็นมาอยู่สิบ่ได้เรื่องดอกคัน เว้าแล้วสิโทรหาบ่กันนะ มันลืมนัดติเนาะบัดนี้เนาะรับสายบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ผู้บ่าวโทรหา รับโทรศัพท์ผู้บ่าวก่อน รับโดย iPhone 38 Pro Max เขารับแล้ว
อีกอยู่เนาะ
ก็เรียกมาฟังกันแน่นอนย่ำเรียนกันได้ บ่ได้ยินบ่ต่างกันดอกค่ะอาจารย์คานุก็บ่ได้ยินคือกัน โอ้ป้าดเป็นตาย่านพนักงานพากันกล้าเรียนเนาะนั่นก็ได้ ฮัลโหล
เว้ยฮัลโหลกอลิ
จ้า
ไอ้มาฮอดแล้วนี่กอลิ
เอามาหอดใจเด็กก็คือไปเห็นเจ้าของ
เอาไอ้มาฮอดแล้วไอ้ย่างไปหาเรารอบนึงก็บ่เห็นเดี๋ยวนี้
เอาไปเห็นใจเด็กเขาก็อยู่หมองเก้าที่เจ้าของบอกเขาถ่ายอยู่นั่นล่ะ
ไอ้ก็ว่ามันนัดไปข้างโพดน่ะนะกอลิ
เออก็อยู่ข้างโพ้นนั่นล่ะเห็นบ่เดี๋ยวนี้
แต่ว่าไอ้ย่างไปว่าหันไอ้เห็นนางดำคือเหมือนว่ามันคุยแล้วนั่งกินหยาอย่างกอลิ
ห่วย
มันก็จะบ่แม่นก่อลีเนาะไปหาตัวอ้ายได้เถอะเว้ยเนาะ
เอาเจ้าของไปถือมองว่าเดี๋ยวนี้ยังไปพ่อควายจังสันเดี๋ยวนี้แหม่
ก็สิถือตัวหมองเฮานัดกันก็มีหม่องเก่าตอนละ
เบิ้งดีไปเบิ้งดีไปมันเป็นควายเฮือมันเป็นหมูเด้งนั่งอยู่
เบิ่งดีแล้วจะได้แล้วนี่ เอา ขั้นว่าบ่ฮอดแล้วน่ะก่อลีบ่ต้องวางสายดอกเด้อ
ไอ้จังไหน
อ้ายนี่สิย่างก็ไปหาอีกจักรอบเด้อก่อลี
เออเอา ยังหาดีๆ
แต่ว่ามันอยู่ตรงนี้นะนัดกันไว้กันนี่
เห็นไปเดี๋ยวนี้
ว่าท่านเห็นอยู่เลย
ห่วย คือสิหาอยากหาแขนเลย ว่าแม่นนัดไปหลายคนเลยลงหมองซื่อๆบอก
พี่น้องยังหา มันยังพูดน้อยๆนึงเหมือนนะโอ้ย เกิดหาหัวนะก่อลี ก่อลี
โอ้
ปาดโทษ ว่ามันยังไรกูว่าหันเลย แม่นไผนี่
เอา มึงมันไปจะได้ผู้สาวเจ้าได้นี่แม่
เอ้า ผู้สาวจังไหนในโทรศัพท์มันก็ว่าเป็นแบบนี้
เฮ้ยจะแม่นบ่รู้เลี้ยงรู้เล่าหยังเนาะในโทรศัพท์เราคอยแจ้งเอาได้รูปนั่นนะ
มันจะมาตัวกูคักแต่ว่ามึงไปแต่งหยังในโทรศัพท์มึงก็มาแต่งตัวมึงนี่
เจ้าของก็จะไม่หยอกเข้าไปทั่วเจ้าของยับมาพี่จะไปอยู่ทางนั้นแล้วเขาอยากไล่
มันต้มตุ๋นคักเนาะ
พวกเอาหนูรอวะค่ะ ธรรมดาแล้วคนงามกับคนรอกับคู่กันนั่น คู่กันไปเรื่อยๆคือจังสวนสนุกกับหมอลำเนี่ย ไอ้ล่ำใส่กับพ่ออยู่บอกหันเอาโลด เจ้าของ
ว่าจังไดก่อนนี้
เจ้าของจำได้บ่มื่อนี้เจ้าของก็จะพาเขาไปเที่ยวเด้
โอ้ยเรื่องนั้นไอ้บ่เคยลืมเลยก่อนนี้
เฮ้ยเจ้าของจะพาเขาไปเที่ยวใส่
ไอ้ว่าจะพาก่อนนี้ไปฟังลำผู้แล้วมื้อเนี่ย
ไปฟังลำ
แม่น
เฮ้ยเจ้าของจะรอสี่เขาเด้อ
ก็ว่าไปทั่วไผสิไปสีห้วยเนาะก่อนนี้ บ่ได้พ่อโดนแล้วไอ้เว้าหยอกนี่
เฮ้ยมันหยอกแห้งตกใจเบิดเอาโลดเอาจังซี่
เอาจังไดอ่ะ
จักน้อยถ้าค่อยไปเนาะ
เอาเป็นหยังล่ะ
เอาเขาแต่งหน้าเพราะท่านละแล้วได้เดี๋ยวนี้
กูว่ามาหอดตำรวจแล้วก็คือว่าท่านเลี้ยวอยู่ซะเด้
เออค่ะเขาเดียวแต่งข้าวเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นล่ะ
โอ้เอาหันเอาเฮ็ดให้มันเร็ว
อ๋อ
ไป
ต้อง ต้องทอด ต้องทอด ถอนได้บนฝังนี่
อัน เจ้าหน้าที่อยู่ทางใดเบิดค่ะอันพี่บ้าขึ้นห้านหมอลำค่ะมาเอาลงไปให้ได้ค่ะนี่
ใส่บา
เอา
พี่บายใส่พี่บาย
นั่นบ้ามันขึ้นมันซักแล้วบัด
ลองมึงสลาวจับเงี้ยงประจบ
ไอ้เหี้ยมันต้องไปหัวซะแล้วพี่บ้าจะซื้อ
ใส่โดนนี่พี่บ้าก่อนเลย
ในเดพี่บ้าไหม
โอ้ย โอ้ยพ่อแม่นตัวก่อนลิ
อ๋อผู้ใดสั่นอ่ะ
ไอ้เบิ้งนี่เดี๋ยวมันพอไอ้ได้ดิก่อนลิ
ฮะ
พอไอ้
ฟาดพอเจ้าคือเมาคือหมาเถอะ
ว่าเราไปทัวร์เนาะ โอ้ยเป็นจังได๋มาจังได๋นี่พอ
พอมาจะประชุมกันลูกเอ็ม
ครับ
พ่อบอกให้ ไปปล่อย ว่าเอ็มขึ้นจึงไปปล่อยข้วยลูก ข้วยตัวนี้มันห่านห่านตัวเอง
ห้วยอยู่เสียเดี๋ยวนี้พอ
นะ เอ็มยืนคุยอยู่กับผู้ใด
พูดนี่บ่
แม่
อย่ามากกว่านี้ นี่ผู้สาวผมเด้อพอ
หา
ผู้สาวผม
ค่ะ
นี่ที่ผู้ที่ว่าเอ็มว่าผู้น้อยๆจอยๆบางๆ
แม่นค่ะผู้ดีละ
นี่ละพูดนี่ละพอ
โอ้ยเรา
สวัสดีค่ะพ่อปู
วัดดีลูกไผ่
เราทำแม่เราได้เนี่ยเนาะ
สิแม่นมาก่อนดีป่ะ
พอบ่ได้สมัยเรา
มันเป็นหยังสั่นนะ
พอสมัยอีหลาดีละ มาอ้วนได้ใจแท้วะ อ้วนๆจังสิอีหลาหันใจเอ็มบ่ลูก
โอ้ยก็จะมาถามไปต้องทีบท่อแดนเนาะ หันใจไปยิ่งขอกระแสออกซิเจนอยู่โรงพยาบาลขุนตัว ว้าย
อาฮะมีเว พึ่งพึ่งพึ่ง ว้าวอีหลา ผมที่นี่
ค่ะ
บู สาสุปีบ่ลูกเอ้ย
สาธุไปจะได้เขาสาธุมือได้นี่แม่
ที่ เจ้าผู้ผมเง่ายงเหาเห็นหัวใส่ สังมาคือไก่ห่างเหาเท่าทองปูแท้
ทั่วไปเจ้าที่ก็เดี๋ยวจะว่าเฮาทั้งนี้ตัวท่อกับปูหรอก
มันเท่าแห้งเนาะป้าด สุดตีล่ะนี่สุดตี
ค่าชุดละค่ะนี่
พ่อเป็นว่าผ่าออกพระธาตุผมได้เลย
บ้านใดเนี่ยจะเขาเอาเผาออกมาถาดก็ใช่ดอกคือ
ไอ้ล่ะ
จ้า
ให้พ่อทานน่ะ
ถามเลยค่ะ
อีหลาเป็นลูกเต่าเรากอผู้ใดอยู่บ้านไหนเมืองใดอยู่บ้านตัดสายเฮบ้านแพร่สายดื้อบ้านพื้บ้านอ้อบ้านต้อมผัดอีบ้านตีบานยังโคตรพ่อโคตรแม่ของโตอยู่สาย
ท่านว่าให้ถามกับถามพูดถามพูดถามเบิดโคตรเบิดเงาก็รอกกระเดียดพักเนาะ
เอาอย่างหูจักเนาะ
ถ้าปฏิว่าเป็นปูเลยกูเสีย
พอดิ
โอ้
พอไอ้ได้นั่นก็ดิ
เออก็หยอกแล้วว่าเชื่อหรอก
ไพ่ข่อยมันรุนแรงจะว่าไว้
ไปบอกเราไปบอกเราไป
จะอยากพูดไอ้นี่จีว่าข่อยเป็นลูกผู้ใดน่ะนะ
อยากรู้
โอ้ อัคระ <laughs> ข่อยมีลูกมันยังเขียวอยู่คุมวัดค่ะ เป็นยังอีกละ
ไม่หยังละพ่อ
กูว่าแล้ว เบิ่งสายตากับหูมันผู้เดียวกันเลย ลูกอีเขียวเหนียวนี่ขี้ที่หากินแต่โล่งท่านที่ลูก
พระเจ้าไปหัวจักกันได้เห็นดูดิ
เจ้าโหจากเล่าอยู่
โอ้ยบ่ฮู้จักที่ไหนคู่ปรับเกาคอจะเป็นบ่าวเป็นสาวอยู่นั่น
ป้าดครูปรับกัน
แม่น
จะเป็นตำรวจที่เคยได้ปรับเล่า
มันบ่ปรับแบบนั้น
ปรับแบบไหนสัน
แต่ก่อนเป็นบ่าวเป็นสาวมักกันแพงกัน แต่ว่าพ่อแม่บ่ให้เอากันที่ลูก
มากันบ่ได้กัน
แม่
ไว้คนซื้อเขียวเบิดบ้านเบิดเมี่ยงหลายคือหยังนี่บ่ได้มีแต่แม่ข่อยผู้เดียวจะอาจจะจำคนผิดก็ได้
บ่ผิด
ยังอยู่บ่
คนผู้นี้พอจำได้ดี
เป็นจังได
เขียวเตี้ยมาต้อนี่เนาะสี่
วันนั้น นี่แม่ผู้นี้บ่กำลังมา
ว้าว โอ้มาทำไมอ่ะ มาทำไมเอาไหม บ่ได้พวกหรอก
แม่ข่อยเล่าพักมวน
มาจบหัว
เอาเด้อ เอาเด้อ แม่มาฟังเอาตอบน้องแบบไปฟังเอาตอบน้องแบบไปคนไทยคนหูอยู่นะเพิ่มซาว่าบ่ทั้งใจเพิ่มซาว่าบ่ทั้งใจมันบ่คือแล้วมันไม่ใส่บอกไปพร้อมทำน้องสิ่งกับชายและยิ่งอันยิ่งมาเป็นเอาเซเอาเซเอาเซเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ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  เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนาง นี่บ่แม่
โอ๊ย หาสงสัยมึงไอ้หือเจ้ากับว่าตั้งหลักจักหน้อย โอ้ยตายตายเป็นแบบนี้บ่ไหว กอลี
จ้า
คือบ่เบิ่งเมในลูก
อุ้ยคุณแม่เป็นหยังค่ะ
เป็นเบาหวาน
เป็นมาว่าจะมาบอกจะขอจะขึ้นมาไปผุนโรงพยาบาลมัดจาผมจะขึ้นมาไปหาหมอ
เมกี่คาน
โอ้ยอย่าสิไปต่อโรงพยาบาลมันจานะ
เอาขึ้นมาให้ไปโรงพยาบาลมัดจาเป็นหยัง
หมอบอกน้ำพอบ่มวนเลยลูก
จะไหนจะมาเพื่อนเราแล้วเจ้าของประมวลเดี๋ยวนี้แม่
พอไปหาหมอย่ามใดเพิ่นยังบอกว่าเท่าเพิ่นยังสิแตกคนเราอีกอยู่
ก็แม่นแล้วเจ้าของเมาเราไปหาหมอแล้วเขาก็ได้จังสั่นแล้ว
กอลี
ค่ะ
อันอ่านเนี่ยเพิ่นได้หล่ะ
เอาเจ้าขึ้นมาอ่านให้เพิ่น
เมอ่านหนังสือบ่ออก
พระเอกนางเอกออกมาว่าสันได้จะพ่วงมาได้ได้จะเงินตลกออกมาได้จะใบประกาศนี่เลย ตั้งใจฟังเด้อค่ะเด้อ
ขยับโลด
บักครับ
รถทะเบียนผอพึ่งว่าแหวน5070ขอนแก่น
รถทันเหยียบแหวนทองอยู่แล้วก็ไปเรียนออกเลยนะ
ก็บอกไหนล่ะเมียสิไปก่อนหมู
ไปเรียนรถเดี๋ยวคนนี้นะคะขอเพิ่งวอแหวน5070ขอนแก่นนะคะ
ก่อนนี้
จ้า
เมียน้ำหาเบิดมือเบิดเว้นไม่เห็นอย่างยกกี่ลูก
เจ้าก็จะเป็นบรรลุเลี้ยงหลูเล่าอย่างเอาแม่เนาะ
เอาขึ้นมาจังสัน
คอยก็มาหาเหรียญบ้าน่ะตัวเนาะ
เอาเหรียญบ้าจะเหรียญเป็นแม่ยายไม่ยิ่งเสียลูกอาไปขายหนาตัว
โอ้ยอยากสิอายผู้ใดดอกผู้สาวทางมันจ่าเขาก็เหรียญบ้าก่อนจังสิละแม่
มาจังสันดี
ค่ะ
ใส่หนังผู้เบาน่ะ
โอ้นี่เด้อค่ะรอปะค่ะแม่
สวัสดีครับแม่
ไว้รออยู่ตลอดลูก เป็นลูกผู้ใดล่ะก็ผู้ดีแท้
โอ้ลูกพ่อยายขอดนั่งเมาอยู่นั่นค่ะ ลูกพ่อยายขอด
อาลูกประกอบกี่เราเนี่ย
ค่ะ
โอ้ยสุดใส่ตัวมันขันเดียวตัวนี้
จะไปเตะเราเป็นยังแม่
เจ๊ผมเบิ่งซื่อๆนี่ แม่เก็บใจตั้งแต่เป็นนุ่มเป็นสาว มันมาหัวมาต้มมาหลอกเมย์คืออย่างนี้ เมย์เสียเปรียบมันก็รู้มากี่ครั้งแล้วมันรู้มาเอาเมย์กันเสีย
อุ้มพอไปตีกับมันในหน้าวะ
มันจะเข้ารุ่นอุ้มไปมันก็จะไปเก่งกับคนสองพ่อ
เดี๋ยว
ไม่อยาก
ข้างขี่เราสองข้างขี่เรา
มันเมียนบ่ล่ะ
ยังขึ้นสี่เขาด้วย
เข่าอยู่แต่มันมาเข่าหู
เอาบ่เขาหูมันคือยังข้าง
กูว่าได้ข้างนี่แบบนี้
นี่ยัง
กูหนักอีกได้ดีอ่ะ
อาบาดเขียว
ไม่หยัง
ตั้งแต่ตอนเป็นสาวคือจังเป็นตะเบิงอยู่ว่ะ
อันนี้สวยก็เก่าเลยค่ะ
เท่าขึ้นมาจังคือจังบ่ให้ได้ใจเถอะเว้ย โอ้
ไม่หยัง
ยิ่งแก่ยิ่งบ่ให้ เท่าว่าแล้วเกิดมาทำไม เดี๋ยวเอ้ยพวกขี้ให้คือเจ้าแบบนี้ย่างเขาไปหาถ้วยปนนี่มันสิบบูดก็หมองในติเขียว
เอาว่างตาเมียเลย
ว้าว ผู้ให้ได้ใจเอ้ยรักนะเด็กโง่
โอ๊ยเสียเปรียบมันอีกแล้ว
พ่อ เพิ่นเอิ้นเจ้าคน ว่า โอ้ ป้า
มาเบอร์สุคนเลยคนว่า
มันจะคนดี
เจ้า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 เพิ่งเราเขา
แม่ข่อยคือเลี้ยวกับมูแต่ว่าขันมาจุคนไหม
โอ้ยไอ้เห็นเลยนะเบิ่งหมอลำเปลี่ยน
ขอบคุณค่ะ เอาแต่ในจังหวัดเราเป็นบ้าจะเป็นมาน้ำกันคน เออเอา บ้าน้ำกันแล้วเฮาหมด
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว
ไม่ยังอีก
เด็กน้อยมันมักมันหักกันบ่ต้องไปห้ามเขาดอกให้เขาเอากันโลด
หยุดบ่ต้องเว้าเลย
แน่
สำหรับลูกคนขี่เรากูว่าให้เอา
ขี่เราอีกแล้ว
ลูกกูต้องเอาระดับอาเซียเท่านั้น
ใส่เขียวอาเซียผู้ใดอาเซีย
ผู้ใดอาเซียไปพ่อ
เห็นว่าพุ่นยืนอยู่พุ่นแหล่ปื้อปื้ออยู่พุ่น
เอ้า แม่นอาเซียหรือแม่นเด็กเอ๋อกันดิ
เศร้าเลยขี่เราก่อนนี้
ค่ะ
พักเมนะลูกเด้อ
ค่ะ
ลูกคนขี่เรามึงอย่าไปสนใจเมหามาให้แล้วระดับอาเซียเงินลอยล้านพันล้าน ดี รวยรวยเชียเมลูกเมล่องมึงแล้ว
โอ้ย นี่หอดร่องก่อน
แล้วก็ว่าเราล่องแล้วจังสิ
เสียค่ะ
ว้าวก็จะว่าลอก
โอ้จะไหนครับ
ลูกสาวเมค่ะ
ไม่ตี
โอ้โอ้โอ้โห
นานผู้ว่า
พระเจ้าจอด มันยอดมาก ถึกใจอาเซียหลาย ถึกใจแล้วครับคุณแม่
โอ้ยถึงใจแล้วจิลูก
แม่นอยู่ดอกคนเคยกัน
นี่ หนูจ๋า
บู เอิญว่าใจได้ก็ขับว่าหันนะ
หนู
ได้ยินว่าเขาเอิญว่าหนู
โอ้ยดีอะไรเขาย่องก็ซื้อก็ได้เนาะ
หนูซื้อว่ายังไง
หนูซื้อว่าก่อ
โอ้โห ซื้อกระมวล
ค่ะ
คนกับผู้งาม
ที่สุดนะคะ
ขี้โพเฮ็ดอึ้งลือ อาเสียมักคนอ้วน ถึกใจหลาย มักแล้วครับคุณแม่
โอ้ยมักแล้วจิลูก
โอ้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  อาเซียครับ
ว่ายังไง
อาเซียแขนพระรุ่นใดน้อครับน้อ
รุ่นบ่ยานเมีย
กูบ่เสียมึงดอกบังคับมีน้ำหายมึงสิไปใส่ปานแล้ว
ตอนนั้นมาลืมแขนมา
ดี โอ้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 ยเสีย ซื้อทองมาจากร้านไหนน้อเป็นตะดามือกากซากแท้
เจ้าก็จะไปถามเพิ่นเป็นจริงเล็กจอกหลอกถามเพิ่นไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะ
เอาพ่อก็จะหู้ไหมลูก
อยากฮู้บ่เพิ่นซื้อทองมาแต่ร้านใด
ซื้อมาจากร้านไหน
ร้านแม่ตัก
ว้าวห้องเก้าเก้า
โซนาโซลัง วุ่นวายดีนะไปนั่งอยู่ซื่อๆบอกขี้เรา เอ๊ะ ไอ้หนุ่มคนนั้นผู้ใดกันนะ
คนนี้บักเสีย
ถูกต้องเลย
บอกเขาไปก่อนลิ
ผู้บ่าวหนูค่ะ
ฮะ ลบไป
โอ้ย ไม่เห็นแห้งเถอะ
นี่พ่อหนุ่ม อาเสี่ยมองดูแล้ว ผู้หญิงคนนี้ โตคงสิดูแลบ่ได้
โอ้ย
เลี้ยงบ่ไหว
โอ้ย
เพราะฉะนั้นยกให้อาเสี่ยซะมื้อนี้
อดบ่ได้
เลี้ยงซื่อเนาะ
โอ้ โอ้ โอ้ย อาเสี่ยครับ ผู้หญิงผู้นี้ ลูกชายผมเลี้ยงบ่ยากดอก เกี่ยวหญ้าให้มื้อละเคิ่งสอบอิ่มเลย
ภาษาเกี่ยวหญ้าเนาะ
สอรอเสลไป ไปอยู่กับอาเสี่ย
เอ้า
อาเสี่ยสิเลี้ยงดูเป็นอย่างดี สิบ่ให้อดให้อยาก สิเลี้ยงดูเป็นอย่างดี
มา
ไปอยู่กับอาเสี่ย
มึงพุ่นลงยิงอยู่ต้นหนาพุ่น อันนี้มาแล้ว
เฮ้ย ผู้ใดเล่นไม้วะ ลา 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 หลงเสียงเจ้าของ อีหล่าหลงเสียง ใส่
หาหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ย เสียงเขาหัว
จักละเนาะ อีหล่าคือจังหวะสั่นลูก
จะบ่เห็นติพ่อ จะบ่เห็นบ่
นั่ง
ผู้ชายงามข่อยบ่
โอ้ อีหล่าบ่ต้องเขินบ่ต้องอายลูก อีหล่าจงภูมิใจ อีหล่าผู้งามอีหลีเขาจะงาม อีหล่าคือหนึ่งในตองอูก็มีแต่อีหล่าผู้เดียวนั่นล่ะ สวยสุดๆ เลย
อยากจะเป็นเราคักเนาะ ผู้งามที่สุด สวยที่สุด หาหยัง
บ่ต้องอายดอกหล่า อีหล่าบ่ต้องอายเลยลูก อีหล่าเกิดมาผู้งาม ผู้บ่าวก็เลยงาม สวยสุดๆ ในตองอู หนึ่งในตองอูมีหนูคนเดียวเลยลูก
สองเที่ยกับสองเที่ย มาบัดนี้ก็ย่องบัดนั้นก็เลยอยากอายคน ก็อยาก
จะไปใช้บัดนี้
พออยู่ใกล้ๆ
เอ้า ปู่ข่อยเสียไปใส่ตัวกล้องไหนล่ะบัดนี้
เอ๊ะ กลับมาก่อน สัตว์ไปยอมมันไหล
ปู่ก็ไปอยู่ไกลหนูแท้
โอ้ พ่อย่านอีหล่าอายตัวลูก
ว่ายังไงล่ะพ่อหนุ่ม ตกลงผู้หญิงคนนี้
บ่ล่ะ
อาเสี่ยขอ ได้บ่
ให้บ่ได้ดอกครับเสี่ย สิมาเอาผู้สาวผมไปได้จังได๋เนาะ
อ้าว คือส่งเว้ายากแท้ อาเสี่ยขอดีๆ แล้วบ่ชอบแม่นบ่ ชอบความรุนแรงแม่นบ่
สิเว้านักเลงแต่ละบัดนี้
อยากลอง
เอา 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 เป็นจังได ก็บอกเอ็มมึงซะแล้ว เอ้า ไม่ใช่ทางนั้นน่ะ มึงเลย
อย่ามาลองดีกับอาเซีย
คุณแม่ บักเสีย เอาละว่าหัน เอ้าพ่อ มันเจ้าสิ โอ้ย ข้อยให้เจ้าจับไว้ เจ้าคือบ่จับ
เป็นจังได๋เนี่ย ปูลุกขึ้นไหวบ่
อิ่มเข้าบ่เก็บเลยวะ
ถามมาอยู่นี่ แล้วข้อยจะไปจัดการมันต่อ ผาดทั่ว มึงก็ไวแท้วะ บักเสีย มึงมีหยังดีกระดอกกระเดี้ยเนี่ย มึงบอกมาดู
โอ้ ซุมหมาหมู่นี่
โอ้ หมาหมู่ โอ้ สิตาย
โตอย่าสิว่าโตแน่นะ เหลียวเบิ่งหน้านี่พอแกกแสก หนวดเฮ็ดกากซาก เตี้ยหม้อโต ใส่มาทำไมเนื้อ เสื้อสีเหลืองๆ ทรงสีแดงๆ บักผู้ฮ้ายไง
ว่าครับว่าแต่พอ
มันตั้งใจว่าบักหลาคักๆ เลยเด้อลูก
บ่เหลือใจเลย พอแล้ว บักเสีย ฟังคำผมเด้อ ผมนี่บ่แม่นพระเวสสันดรเด้
บอกมันไปเนี่ย
ว่าสิได้มายกลูกยกเมียให้กับพราหมณ์เฒ่าอย่างเจ้าเนี่ย จำใส่สมองไว้ ไอ้คนนี้
กลับมาก่อน กลับมาเสียก่อน